รู้ไหมทำคลิปยังไงถึงจะได้คลิปคุณภาพ แล้วถ้าคุณทำคลิปคุณภาพได้ รายได้คุณจะไหลมาเทมาแบบไม่หยุด พร้อมยกตัวอย่างให้เห็นภาพรายละเอียดเนาะจ้ะสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอเพจนี้เนาะจ้ะเพจนี้ชื่อว่ากินตะพืชแฟนเพจนะครับเพจนี้เน้นให้ความรู้ใหม่ๆสาระดีๆนะครับ เทคนิคดีๆ มาแชร์มาส่งต่อให้กับทุกๆคนนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองในการทำคลิปเพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางเนาะจ้ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายๆคนนะครับก็จะได้รับอีเมลมาแจ้งยอดการตัดชำระเงินจากทาง Facebook หรือทาง Meta แล้ว ขอแสดงความยินดีมากนะครับคุณสุดยอดมากๆเลยจ้ะที่ฟันฝ่าอุปสรรคจนสามารถเปิดรายได้และได้นะครับรับรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์จนสำเร็จนะครับ สำหรับคนที่ยัง <coughs> ยังไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเนาะก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ อืมดังนั้นนะครับเวลาคุณจะผลิตคลิป เมื่อคุณได้ รับรายได้แล้วดังนั้นถ้าคุณจะผลิตคลิปออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมคุณจะต้องรู้จักในการวางแผนนะครับเพื่อให้เกิดคลิปคุณภาพทุกคลิปเนาะจ๊ะและก็สำหรับใครที่ยังนะครับ <coughs> ไม่ได้เปิดการสร้างรายได้หรือใครที่เปิดได้แล้วเงินมันยังไม่เข้ามาเนื่องจากไม่ครบร้อยเหรียญก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เราอย่าหยุดทำนะครับคุณเก่งมากนะครับที่คุณสู้มาจนถึงทุกวันนี้เพื่อนๆบางคนนะครับบางกลุ่มของเราเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเลิกทำคลิปไปเยอะมากนะจ๊ะเนื่องจากว่านะครับตามหัวข้อเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้เหมือนอย่างพวกเรานะครับอ่าโอเควันนี้ตามหัวข้อนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจับทางถูกว่าเอ่อการที่ทำให้คลิปของเรามีคุณภาพ ทุกคลิปนะครับทุกอย่างจะมาหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาหาเราแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นรายได้นะครับผู้ติดตามสปอนเซอร์งานรีวิวต่างๆพวกนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกันหมดเนาะจ๊ะเดี๋ยวจะพอไปเอ่อเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไอ้คำว่าคุณภาพเอ่อคลิปคุณภาพ เอ่อมันต้องทำแบบไหนนะครับมันมีลักษณะยังไงนะครับแล้วมือใหม่อย่างเราเราแบบนี้นะครับมันจะทำได้หรอก่อนอื่นนะครับจะพาไปดูว่าลักษณะของคำว่าคลิปคุณภาพก่อนที่เราจะทำคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับเราไม่สามารถคาดคาดเดาได้หรอกนะครับว่าคลิปที่มันออกมานั้นน่ะมันจะปังไหมจริงไหมครับหรือมันจะแป๊กหรือเปล่านะครับเพราะบางคลิปเราตั้งใจทำมากๆตัดต่ออย่างดีนะครับแต่มันไม่ถูกจริตคนดูนะครับคลิปมันก็ดันแป๊กซะงั้นแต่ในทางกลับกันนะครับคลิปเราถ่ายท้องทุ่งนาเฉยๆรีบถ่ายรีบลงอ่ะทำไมมันได้แสนวิวล้านวิวนะครับคนแชร์หลักพันหลักหมื่นนะครับเคยสังเกตไหมนะครับมันมีอะไรในคลิปที่ถ่ายธรรมชาติอันนั้นแล้วทำไมคนดูเยอะจังทำไมคนแชร์เยอะนะครับคลิปวิวสวยสวยคลิปวิวจะสวยจะงามแค่ไหนถ้าคนชมดูแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมาเลยมันไม่มีอะไรในคลิปเลยนะครับมันก็ไม่ปัง เนาะจะยกตัวอย่างนะครับคลิปเรียวสั้นๆนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีเนาะ เป็นคลิปถ่ายท้องทุ่งนานะครับแต่คลิปที่ออกมานั้นนะครับ มันผ่านการปรับแสงปรับสีท้องทุ่งนาเขียวขจีมากนะครับท้องฟ้าก็ฟ้าสีครามสวยงามบวกกับการเอาดนตรีที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มาใส่กับเข้ากับบรรยากาศเท่านั้นเท่านั้นมันก็ยังไม่พอนะครับยังมีการเพิ่มคำพูดที่สุดแสนจะกินใจหรือคำสอนดีๆลงไปในคลิปนะครับบางคลิปไม่ได้พูดแต่มีตัวอักษรชัดๆสั้นๆที่อ่านแล้วคนดูได้ความรู้กลับมา เห็นไหมว่าคลิปคุณภาพที่มันปังๆอ่ะมันมีองค์ประกอบของมันที่ค่อนข้างชัดเจน พอมองกลับกันเอ๊ะเราก็ไปถ่ายวิวทุ่งนามานี่หว่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็ทุ่งนาใช่ไหมครับ พอเราไปลงทำไมมันได้คลิปแค่หนึ่งร้อยวิวเอง ง่ายๆเลยครับลองเอาคลิปประเภทเดียวกันกับของเราของเขาที่เขาได้แสนวิวล้านวิวมาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่ามันชัดเจนมากมันมีอะไรที่แตกต่างกันตรงไหนในองค์ประกอบที่เขามีและเรานะครับมีอันนี้ตัวอย่างแรกนอกจากสำหรับคลิปรีลหรือคลิปสั้นประเภทเดียวกันพอมาพูดถึงตรงนี้หลายๆคน ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วเพื่อนฉันน่ะเห็นมันถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับสีก็ไม่ได้สวยอะไรเลยทำไมมันมีคลิปปังมันมีคลิปเป็นแสนๆวิวใช่จ้ะบางทีบางโอกาสคลิปบางคลิปมันไม่ได้เน้นในส่วนของภาพ เอ่อสวยวิวสวยแต่ในคลิปเขามีเนื้อหาที่ถูกจริตคนดูพอคนได้ดูคลิปแล้วเหมือนอ่ะอีกคนเนี้ยเขาทำคลิปออกมาเนี่ย คลิปของเขาเนี่ยพูดแทนฉันไปหมดเลย พูดแทนคำพูดฉันไปหมดเลยสิ่งที่ฉันอยากจะพูดออกมาแต่ฉันมาเจอคลิปนี้ฉันชอบมากนะครับเพราะมันพูดแทนฉันไปทุกอย่างแล้วพอคลิปมันเกิดการแชร์มากพอชอบมันก็เกิดการแชร์พอแชร์มากๆเข้ามันกลายเป็นคลิปไวรัลนะครับเป็นกลายเป็นคลิปกระแสคลิปปังหรือคลิปคุณภาพนั่นเอง ดังนั้นอยากจะบอกว่านะครับองค์ประกอบที่จะทำให้คลิปของเรากลายเป็นคลิปคุณภาพ ทุกๆคลิปที่เราลงมันต้องผ่านกระบวนการความคิดวิเคราะห์จากตัวเราก่อนนะครับการทำคลิปหนึ่งคลิปนั้นเราต้องมีจุดหมายว่าเราจะทำคลิปให้ใครดูทำคลิปให้คนกลุ่มไหนดูนะครับแล้วหาแนวทางการทำคลิปทุกวันนี้นะครับแนวทางแนวที่ออกมาให้ความรู้แบบที่ผมทำอยู่เนี้ยกลุ่มจะไม่ได้กว้างมากนะครับจะเป็นกลุ่มเฉพาะ จะเป็นกลุ่มเฉพาะเท่านั้นเนาะจ้ะมาดูว่าองค์ประกอบโดยรวมในการทำคลิปให้เป็นคุณภาพนะครับมันมีอะไรบ้าง สำคัญมากๆหนึ่งเลยก็คือเนื้อหาของคลิป <coughs> เนื้อหาตรงของคลิปนะครับต้องผ่านกระบวนการความคิดมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะหยิบจับโทรศัพท์มาถ่ายเลย ถ้าทำแบบนี้ถามว่ามันมีโอกาสติดคลิปคุณภาพหรือติดคลิปปังไหมติดคลิปกระแสไหมมันก็มีนะครับแต่มันน้อยมากๆเราต้องมีการวางแผนนะครับในการเล่าเรื่องในการทำคลิปเป็นลำดับ ขั้นตอนนะครับ แต่ละตอนแต่ละฉากนะครับสองสถานที่ถ่ายทำสำคัญอีกอย่างนะครับ คนเราชอบดูอะไรที่มันมุมกว้างๆแบบนี้ครับพอมองออกไปแล้วมันดูสบายหูสบายตาไม่ใช่ว่าเป็นห้องแคบๆมุมแคบๆนะครับคนดูเราก็รู้สึกอึดอัดเราไปดูเองเรายังรู้สึกอึดอัดเลยนะครับลองพยายามจัดหามุมนะครับหาหาหามุมหาแสงนะครับสวยๆหรือถ้าเป็นไปได้ก็หาท้องทุ่งนาแบบนี้ก็ได้นะครับบรรยาบรรยากาศดีๆฉากดีๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ สามเลยกำหนดจุดประสงค์ไว้เลยว่าคนดูดูคลิปนี้ต้องได้ประโยชน์ประโยชน์จากการดูคลิป นะครับประโยชน์ในที่นี้นะครับเอ่อ มันก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะด้านความรู้ในทุกๆเรื่องนะครับเสียงหัวเราะให้หายเครียด การให้กำลังใจนะครับพูดเพื่อเป็น inspire ให้กับคนอื่นนะครับอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะสิ่งเหล่านี้คนดูล้วนได้ประโยชน์ทั้งนั้นจากการดูคลิปเรา อ่าสี่นะครับดูกระแส อะไรมาแรงตอนนี้โซเชียลเขากำลังพูดถึงอะไรนะครับเทรนมันมันเขากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้นะครับเขาพูดถึงเรื่องอะไรเราก็หยิบจับเรื่องนั้นมาทำในสไตล์เราเหมือนกับการเล่าข่าวเหมือนกับการพูดให้คนอื่นฟังในสไตล์ของเราเนาะ อันนี้ก็เกาะกระแสไปนะครับแล้วก็การตัดต่อคลิปนะครับเพิ่มสีสันบ้างให้ภาพคลิป ที่เขาดูนะครับดูแล้วมันดึงดูดผู้ชมได้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะแต่จริงๆแล้วมันก็มีองค์ประกอบหยิบเอ่อองค์ประกอบ อีกหยิบย่อยไปอีกนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เวลาเราอัดคลิปเราก็อยาก ให้ใส่ความเป็นตัวตนของเราเข้าไปด้วยนะครับหรือเราจะสร้างขึ้นตัวตนมาอีกหนึ่งในโลกโซเชียลโดยเฉพาะเลยก็ได้นะครับทำให้มันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนไม่เหมือนใครให้มีความแตกต่างพอคนดูแล้วเออฉันจำได้คนเนี้ยเออฉันจดจำได้บนโลกโซเชียลนะครับเพจดังๆช่องดังๆเขาก็ทำกันหลายๆคนเขาก็สร้างบุคลิกหรือสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อทำงานแบบนี้โดยเฉพาะนะจ๊ะ พอได้องค์ประกอบครบแล้วทีนี้เราก็จะมาทำคลิปเราก็มาไล่ดูว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างทำแบบนี้ทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันมีประโยชน์ต่อคนดูไหมคลิปที่เราสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูนะครับโดยผ่านกระบวนการความคิดมาแล้วหรือออกมาให้ความรู้เรื่องต่างๆคลิปพวกนี้นะครับ อืมทีนี้ถ้ามันมีประโยชน์กับใครเขาก็จะแชร์แชร์ต่อๆกันไปมันจะกลายเป็นคลิปปังคลิปกระแสเป็นไวรัลแล้วกลายเป็นคลิปคุณภาพในที่สุด เนาะจ้ะโอเคสำหรับวันนี้ก็นำเทคนิคดีๆมาส่งต่อให้กับทุกๆคนนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดไลค์เพจนี้นะครับกินตะพืชแฟนเพจก็ฝากไปด้วยนะจ๊ะทุกคนจะได้ไม่พลาดเทคนิคสาระดีๆที่นำมาส่งต่อกันทุกๆวันแล้วก็ กดแชร์เก็บไว้ดูนะครับกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับที่เขาไม่รู้เขาจะได้รู้ไปด้วยกันนะครับยิ่งแชร์ยิ่งให้ยิ่งได้บุญสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีนะครับ